สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
คนขับกระอักซูเปอร์คาร์ 9 คันพังยับ หลังรถบรรทุกพลิกคว่ำตอนขนส่ง คนขับแทบกระอักซูเปอร์คาร์ 9 คันพังยับ หลังรถบรรทุกพลิกคว่ำขณะขนส่งมีทั้ง ลัมโบกินี เบลลี่ แอสตันมาติน และอื่นๆ คิดราคามาลมแทบจับ เรียกว่างานนี้ทำเอาคนขับแทบกระอัก เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานข่าวอุบัติเหตุเมื่อรถบรรทุกขนส่งรถซูเปอร์คาร์ประสบเหตุพลิกคว่ำบนถนนสายหนึ่งในเมืองเคนประเทศอังกฤษเหตุเกิดเมื่อวันพุธ 23 สิงหาคม ที่ผ่านมา ส่งผลให้รถหรูซูเปอร์คาร์ซึ่งประกอบไปด้วย Lamborghini Aventador Bentley Continental Aston Martin DB11 และอื่นๆ รวมแล้ว 9 คัน พังเสียหาย โดยจากการประเมินคาดว่ารถหรูทั้ง 9 คัน มีมูลค่ารวมกันมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 35 ล้านบาท เฉพาะ Lamborghini Aventador Bentley Continental สีแดงและ Aston Martin DB11 ก็มีราคารวมกันแล้วมากกว่า 600,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 21 ล้านบาท นอกจากรถซูเปอร์คาร์ยี่ห้อข้าง ยังมีรถยนต์จากัว F-Type ที่หลุดกระเด็นพลิกหงายท้องอยู่ริมถนน รถหรูเฟอร์รารี่ 2 คัน รถนิสสัน GTR Mercedes AMG GT และ BMW 3 เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองเคนต์รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งเมื่อเวลา 19:57 นาทีได้เปิดเผยว่า โชคดีที่คนขับรถบรรทุกขนรถซูเปอร์คาร์ดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ขณะที่ถนนเส้นที่เกิดเหตุถูกปิดเพื่อเคลื่อนย้ายรถหรูที่ได้รับความเสียหาย ส่วนรถซูเปอร์คาร์ที่เสียหายเหล่านี้เป็นของ Everyman Racing ศูนย์ให้บริการประสบการณ์ในการลองขับขี่รถยนต์หรูไฮเอนด์ที่มีฐานดำเนินงานอยู่ในสหราชอาณาจักร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ